เอาละครับคุณผู้ชมก่อนอื่นก็ต้องกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า
Eat the world.
ซึ่งแบบนี้จะเป็นแบบที่แบบว่ากินทุกอย่างอะกินแม้กระทั่งผู้เล่นด้วยกันนะทุกคนแบบแม่งหมดอะนี่ไม่รู้อะไรนะเนี่ยอ่านไม่รู้เรื่องนะครับผมก็แม่งกินหมดทุกอย่างอะปล่อยมันไป <laughs> อะไรเนี่ยภาพประกอบว่าโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยครับผมโอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะอ๋อกูต้องกดกินด้วยเหรอ สัตว์ปิดเพลงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเคเอ้ยมึงมากินต้นไม้อะไรข้างๆกูเนี่ยเหรอหนุ่มกูไม่ชอบนะไม่ชอบนะอย่ามาอยู่ใกล้ดิ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ได้เป็นตัวใหญ่ยังวะ ไปมันไม่ใช่เดี๋ยวกินแม่งได้ป่ะ <laughs> จับมันขึ้นมากินอะ เฮ้ยตรงนี้มีบ้านอ่ะกินดินตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน โอ้บวกเยอะบวกเยอะเรากินไปเรื่อย อัพอัพ อัพอัพ บวกที่ได้4แล้ว ปึ๊บกินบวกที่ได้5แล้วเว้ยอ้าวไอ้สัตว์แม่งตัวใหญ่เกินเกียร์มาใหม่ดิโอ้โหแล้วแม่งตัวอย่างใหญ่อ่ะ โอ้ my god แล้วกูจะสู้ยังไงวะเนี่ยไม่เป็นไรเราอย่าท้อ สิ่งที่เราทำ กินพวกนี้เอ้ยอะไรวะ บล็อกเหรอ150ข้างบนเหรอสีทองคืออะไรฟาดแก้ว3นาทีคืออะไรวะ แล้วมึงอุ้มดินขึ้นมาแต่ละทีนึงคือแบบสามารถสนองน้ำให้พวกกูได้อะ โอ้โหกำแพงแบ่ง โอเคเรากินอะไรที่มันได้เยอะๆดิโอ้โหโคนต้นไม้ขึ้นมาเอา อย่ากินกันก็พอนะขอแค่นั้นนะแต่เพื่อขายโอเค เราขายแล้วเราต้องเอาบล็อกไปไหนอะกินให้ตัวโต อันนี้คืออะไรสามารถอัปเกรดเหรอ ขนาดสูงโอเค มันมีเท่าไหร่อะเมื่อกี้ หมดแล้วเหรอบล็อกโอ้แล้วกูต้อง เล่นขนาดไหนวะนั้นกูค่อยไปถึงนู่นได้เราก็กินไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้แล้วเราก็แตะขายไป สวัสดีครับคุณผู้หญิงแล้วดูดิมันขุดหลุมไว้คนนั้นอะ ครับครับครับ ครับครับครับ กินเข้าไปอย่างเดียวอะ ฮึบฮึบไม่สนใจอะกินอย่างเดียวจะกินจะกินกินเฮ้ย ของใส่กันได้หรอวะ อ๋อเรากินได้เยอะขึ้นปะแต่ก่อนเราเก็บได้แค่100เนี่ยไอ้ข้างล่าง ตอนนี้เราเก็บได้โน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 ยังขอเล่นไปก่อนเฮ้ยแล้วกูตัวโตขึ้นด้วยอ๋อคือมันทำให้เก็บได้เยอะขึ้นแล้วเราก็จะสูงขึ้น <laughs> ถึงเวลากูแล้ว มานี่ กูขอกินหน่อย อีว่าจะกินมันกินยังไม่ได้เหรอ เฮ้ยนายจะหนีเราดิเราไม่ทำอะไรหรอก เฮ้ยกูวิ่งยังไงอะ นายจะหนีเรา เฮ้ย มันหนีผมอะ หายไปก่อน ตัวเล็กลงมา แล้วมันก็จะกินกูคืนนะรอบนี้ รู้สึกว่าเราต้องอัพอะไรบ้างวะเรามีอยู่470ใช่ป่ะอันนี้คือความเร็วในการเดิน 1,000 เลยเหรอ เราอัพไอ้นี่ไปก่อนแล้วกัน ตัวสูงเนี่ยให้มันเก็บของได้เยอะก่อน แล้วใบไม้เหรอไอ้กลมๆที่มันกิ้งไปกิ้งมาเนี่ยจับขึ้นมากินโอ้ ใจด้วยไอ้สัตว์ เฮ้ยเราเก็บได้เท่าไหร่มาด้านล่างทำไมมันกินไปเรื่อยๆโหคนนั้นคอแบบยืดยาวมากอะ กินแม่งบนฟ้าเนี่ย อ๋อคือเปลี่ยนแผนที่เว้ย Block City Block City เวลาข้างบนที่มันนับนี่คือมันแบบเปลี่ยนแมปเว้ย ไม่เป็นไร ปึ๊บ กินสาน้ำเลยวะน้ำมันเป็นบล็อกหรือเปล่าดูดิ ปึ๊บอ๋อน้ำไม่เป็นบล็อกเว้ยนะกินเพิ่มทีละ8ทีละ7โอ้โห ก็เอาเรื่องเกิน น้ำไม่ไหลออกอ่ะ เฮ้ยมันใช่หรือเปล่าเนี่ยน้ำไม่ไหลออกไง แล้วน้ำไม่ไหลออกจริงๆด้วย ไอ้คนนั้นนี่หว่าเราทำไมเราอยากกินมันยังไงวะ นี่ไอ้คนใส่เสื้อนี่มาแล้ว เราต้องตัวโตตามด้วยเว้ย กินแม่งอยู่ตรงนี้แหละ ฮึบฮึบฮึบ แล้วคุณผู้หญิงกินถนนได้ปะเอาถนนนี่แหละเอาให้มันแบ่งทุกอย่างอู้เราตัวเท่าไหร่เขาเองอะ เธอสูงเท่าไหร่ครับเธอสูงเท่าไหร่ ฉันจะสูง130ค่ะโอ้โหถ้าคุณ130ผมน่าจะสูงแบบ เขาเรียกว่าอะไรโคตรเตี้ยอุ้ยคุณจะเหยียบหัวผมนะคุณผู้หญิงเราต้องซื้ออัปเกรดไปอีก เคลียร์ต่อไปแล้วก็เอาไอ้เพิ่มความเร็วเราอันนี้คือฟรีอะไรวะ รับสิทธิ์ประจำวันต่อไปเราก็จะซื้อความเร็วนะทุกคน 1,000 กินเหล็กไม่ได้ด้วย โอ้สุดยอดมากกินไม่ได้เหล็กกินได้นี่ดิเสาอยากกินเสาอ่ะอยากกินเสาอยากกินเสาเหมือนช็อกโกแลตอ่ะน่าจะเป็นบาดพยักนะทุกคน สนิมเต็มเสาเลยฮะ คนดูดิเก็บเข้ามากิน กินทุกอย่างที่ขวางหน้า เอ๊บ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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลนายฮัลโหลเฮ้ยสวัสดีพวกเราตัวเท่ากันนะเนี่ยมาจะเตี้ยกว่านิดนึงว่ะ ไม่เป็นไรเรากำลัง ไล่ตามนายขึ้นไปดูดิเราจะตัวใหญ่เท่าไหร่อะ กินเสาไฟ หน่วยงานต้องลงแล้วเลยโอ้โหกอดกอดขึ้นมากินกินฟันทำด้วยอะไรวันเนี้ย คือแบบ โอ้โห กินทุกอย่างที่ขวางหน้าจริงๆอะ ฟันน่าจะทำจากเหล็กนะทุกคน เฮ้ยได้อะไรอ่ะอยู่ดีก็ขุดไอ้จับขึ้นมากินเราก็ได้ไอ้เหรียญนะ ไม่รู้มาโยนยังไงอะ โยนของอ่ะ เอ้ยโยนไม่ได้โยนไม่เป็น กิปป้าโรบอกเหมือนกันนะสปอนเซอร์รายใหญ่ก็กินอ่ะกินเลยเฮ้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 ย ไอ้หนุ่ม มันใช่เรื่องไหม เองจะมาโยนใส่พี่อย่าน้อง โอ้ยเชี่ย กดอีโยนเหรอ มึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอ เก็บก่อนสัตว์มาดิ จะเอาเหรอ มึงเอาเหรอ นี่มึงอย่าไปยุ่งไอ้ <laughs> มันไปแอบหลังต้นไม้ ไม่หนุ่ม เชื่อหนุ่มต้องเชื่อ ผู้มัน เฮ้ยมันรอให้เราเข้าไปในเป้ามันอ่ะ มันก็จะทำร้ายเรา เราไม่เข้าไปหรอก <laughs> อีกนัดเดียวมันตายนะทุกคน นี่ไม่โดน ปึ้ง ตายไหมยังเหรอ ปึ้งตายไปสัตว์ อ้าวมึงนิ้ว คือมึงเล่นกับใครไม่เล่น เมื่อ กี้ดอกจ่อๆยิงไม่โดนน่ะ เอ๊ะมันไปทุบตึกว่ะ ขายแล้ว ซื้อให้เรากินได้เยอะขึ้น มันสองโอ้โห 2,000 ในรอบนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะหมุนกลมๆนั่นไข่อะไรวะ เฮ้ยมันน่าสนใจนะเนี่ยแต่น้ำทะเลท่วมหัวกูอะตอนนี้ <laughs> น้ำทะเลท่วมหัวช่วยเราด้วยนายอะหรือ นายกินตึกคนเดียวเลยนายไม่แบ่งเพื่อนเลยอะนาย โดนัทข้างหลังเอ้าตึกถล่มแล้วอยากกินด้วย อยากกินด้วยเฮ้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 ยอยากเกเรดิอยากเกเรดิ อยากเกเรมึงตัวใหญ่เป็นเป้านิ่งนะเอ้ยได้ไข่วะ ไข่คืออะไรวะ ไม่รู้ว่าไข่คืออะไรวะ กินทะเลเป็นบ่อลึกเหรอ จะฆ่ามึง ไอ้ยักษ์เฮ้ยถือว่าพระเจ้าช่วยชีวิตมึงนะยักษ์จีกูไม่ได้ฆ่ามึงแต่รอขนาดตัวกูโตก่อนปลาใหญ่กินปลาเล็กรู้จักหรือไม่ โดนไปดิ โดนไปดิผมรู้อยากแบบ โอ้นิดเดียว ปลาใหญ่กินปลาเล็กหนุ่มผมไม่มีเวลาทะเลาะเบาะแว้งกับนาย <laughs> ตีเขาแล้วก็หนีไปเฉยอะ แล้วมันอะไรกันวะแจมด้วยหน่อย นี่ ตัวเล็กเฉยๆนะมึงถ้ากูได้ตึกมาสักตึกหนึ่งแล้วก็โยนจนมึงน่าจะตายอ่ะ เอาดิกูสู้คนนะกูบอกให้กูสู้คนนะไหนมึงอะรังแกเขาเหรอเฮ้ยไม่โดนว่ะ เดี๋ยวระวังแผนให้ตึกถล่มใส่มันก่อนอ๊อฟ เสามึงกิน เสาทุกต้น กินก่อนตอนนี้กูตัวเล็กมากตอนนี้ กินกินกิน กิน เราจะถล่มลงมาตึกให้มันพังลงมา ดูดิมันจะพังหรือไม่ อุ้ยฝั่งนู้นฆ่ากันแล้วโอ้แล้วตึกกูซุดตึกซุด อะไรวะมันคือชิงช้าข้างบนมีไข่เว้ย ตึกกูซุดเหรอกูต้องทำให้มันคว่ำลง คว่ำลงลูกพ่อ ก็จะเอาไข่ข้างบน อุ้ยอุ้ยอุ้มอะไรมาวะนั่นมี เฮ้ย อึ้ง โดนกูอะ มึงตัวใหญ่อะมึงโดนอะเอาดิ อุ้ยกูโดนไอ้นี่เฉยนะมึง เอาจี มึงตัวใหญ่อะมึงโดนอะ มึงโดนอะเอาดิตัวใหญ่กว่ากูอะ มันหนีว่ะมันไม่กล้าสู้ว่ะทุกคน โอ้ย สัตว์มาทำกูแล้วก็หนี เหรอ โดนเต็มๆกูอ่ะ อย่า เรียบร้อยกู แตก โอเคนะทุกคนแมปนี้ผมก็ว่าสนุกสนุกสนุกนะอยากให้ลองมาเล่นดูนะจะใช้เวลาไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็สนุกนะทุกคนก็อยากให้ลองมาเล่นดูนะครับว่ามันเป็นเกมแบบไหนอะไรยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับคือคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมอยากให้เล่นแบบอะไรเจอกันใหม่ EP หน้าครับบ๊ายบาย